สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พ่อเบ้นพาเด็กๆมาลอยกระทงที่สะพานแม่แตะนะวันนี้ แล้ววันนี้เขามีขบวนแห่กันด้วยนะวันนี้ ไปเด็กๆ เราไปลอยกระทงกันดีกว่า พ่อเบ้นพ่อเบ้นให้เด็กๆใส่ชุดนอนเลยนะ ลอยเสร็จปุ๊บเราก็จะกลับไปนอนกันละ วันนี้เรามาลอยกันที่สะพาน หัวแม่แตะนะครับ แล้วก็ในงานเขาก็ มีขบวนด้วยนะ ขบวนแห่แต่พ่อเบ้นไม่ได้ถ่ายนะวันนี้
สลากหมายเลขนะครับที่ด้านหลังเวทีด้วย
ไป น้องไดนี่เขากลัวเสียงประทัดมากเลยนะน้องๆ ไปเดินไปเลย เดินกับมือลูกไปเลย เดียว ไปแล้วครับ
ด้านหลังเวทีได้เลยนะครับ
ไปพี่น้ำเพชรเจอเพื่อนด้วย แม่จุดเทียนก่อน พี่เพชรเดี๋ยวเราจุดเทียนก่อน เดี๋ยวเราจุดเทียนกันก่อนนะครับ มา เดี๋ยวพ่อเพชรจุดเทียนก่อนนะ อ้าวน้องๆกำลังจะลอยแล้วนะครับ คนเยอะมากเลย ว้าว
ได้อันเตียน
เดินเข้าไปเลย เหมือนเราอยู่ในสนามรบเลยนะครับ จะมีเสียงระเบิดตลอดเวลา
ระวังนะคะระวัง
ไปเดี๋ยวพ่อเบนจะลอยแล้วนะ
โอเค
ไป อ้าว อ้าวพี่เพชรลอยเลย ไปพี่ เอาเอาลอยเอาพี่เพชรลอยแล้วไปแล้ว เอาไป ลอยแหละตัวแบบต้องจุดแล้ว อ้าวแม่ฝนจะลอยแล้วครับ ไปแล้ว วนวนไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วครับ น้องๆดูสภาพครับ มีเสียงระเบิดตลอดเวลานะครับ ควันตลบอบอวน น้องได้เดินตรงไปหาแม่ดิ โอ้โหโอ้โหวิ่งไปแล้ว โอ้โห อุดหูอุดหูอุดหู อุดหูไว้ อุดหูไว้
นางนพมาศและหนูน้อยนพมาศนะครับ
กลัวมากเลยครับเสียงดังนะ
ประจำตัวที่หลังเวทีได้เลยครับ
เขาจุดประทัดยักษ์กันนะ บุ้มบุ้มบัมบัมเลย
โหอย่างอ่ะ
<laughs> ไป
นี่หน่อยพี่คนสวยอ่ะเนี่ยพี่คนสวยไดโมอ่ะ สวยอ่ะ
ไป
นี้ทั้งสี่ชุมชนนะครับได้
เดี๋ยวเราจะไป
เคลื่อนขบวน
ไปห้อยโคมลอยกันต่อนะครับน้องๆ
สำหรับขบวนกระทงและรถนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีเสียงประทัดแล้วนะน้องๆ แต่น้องไดนาโมยังไม่เลิกอุดหู อ้าว หยุดอุดหูแล้วครับ ไดนาโมเขากลัวนะ เขากลัวเสียงเสียงประทัดยักษ์นะ พี่เพชรเลิกอุดได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลอยโคมลอยกันต่อนะครับ ไปเลย เอาครับน้องๆ ตอนนี้เรามาถึงที่ เราจะห้อยโคมกันแล้วนะ นี่ ตอนนี้เราอยู่หน้าอนุสาวรีย์ สามคูบานะครับ นี่ เมื่อกี้เราไปลอยกระทงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาห้อยโคมกันต่อนะ
ถอดเกิบวิ่งแข่ง
ดูน้องไดดูน้องไดเมื่อกี้นี่กลัวกลัวเสียงตุ้มตุ้มตั้มตั้มนะ
ถอดเกิบวิ่ง ถอดเกิบ
แต่ตอนนี้มาถึงปุ๊บ
ถอดถอดรองเท้าวิ่ง
วิ่งวิ่งเล่นสนุกเลย ดูดูดูน้องๆดู ดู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  นู่นไปนู่นแล้ว เอาพี่เพชรอีกคนนึงไปนู่นแล้ว อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเบ้นถ่ายอนุสาวรีย์ครูบาให้ดูนะ นี่ สวยมากเลย นี่ นี่ครับ นี่
จะต้องโอน
แต่นี่มันมีเสียงดังเนาะ แต่นี่ผมเป็นอย่างเนาะลูกเนาะ เด็กๆวิ่งเริ่มเหนื่อยกันหรือยัง น้องไดเริ่มเหนื่อยหรือยังครับ
ปวดฉี่
เอาพี่เพชรปวดฉี่ นี่เดี๋ยวพ่อเบ้นจะถ่ายบรรยากาศ ด้านนอกให้ดูนะ
วิ่งแข่งไหม
สวยมากเลย ตอนนี้แม่ฝนกำลังเขียนเขียนเขียนชื่อใส่โคมอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาโคมไปห้อยนะ
ดูนะ
เด็กๆก็วิ่งวิ่งเล่นกันเต็มที่เลย
ขอโทษเกิบ คุณพ่อดู
เอาพี่เพชรจะถอดรองเท้าทำไมอ่ะ จะถอดรองเท้าทำไม
เดี๋ยวเดี๋ ดี๋ยวจะนอนเข้าตีนะ
ใช่ เดี๋ยวนอนเข้าตีน
วิ่งแข่งมา
เดี๋ยวนอนเข้าเท้า
หนึ่ง สอง
ไม่เอาไม่เอาไม่วิ่งไม่วิ่ง ไม่วิ่งครับ
ขอเข้าที่ระวังก่อน พ่อบอกเข้าที่ก่อน
ไม่วิ่งไม่วิ่งครับ
หนูจะวิ่งขอ
เอาจะวิ่งไปไหนอ่ะ
ขอครั้งเดียว
อ่ะครั้งเดียวไปสุดนู้นเลยไป เอาหนึ่งสองไป ไปแล้วครับอูดโอ้ อ่าโอ้โห สุดยอดเลยครับเด็กๆวิ่งกลับมาแล้วน้องไดถอดรองเท้าด้วย เอาพอแล้วพอแล้ว โอ้โหไม่พักเลยวิ่งไม่พักเลย นี่ ข้างหลังเราก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ถ้าไปทางซ้ายนี่ไปลำพูนนะลำพูนเชียงใหม่ ไปทางนี้นะครับถ้าไปไปไปทางขวานู่นไปเถินนะ นี่
Okay.
อนุสาวรีย์สามคูบา นี่ เด็กๆวิ่งสนุกเลย เอาห้อยตังปุ้นกันตัวผู้ไหนมาดอยมีฮะนะ เดี๋ยวพ่อเบนห้อยโคมก่อนนะครับ เพชรเหนื่อยยัง
ก็ขึ้นเหรอ
เพชรเหนื่อยยัง
คือปอขึ้น
อ่าเดี๋ยวพ่อขึ้นไปห้อยเอง
ดูขึ้น
อ่าเดี๋ยวพ่อขึ้นเองพอได้เดี๋ยวมันจะตก
ดูขึ้น
อ่าไม่ฝน ใช่ใช่ให้หน่อย เอาห้อยได้ปะอ๋อมัดกะ ได้แล้วนะ
ก็ห้อย
อ่าเดี๋ยวพ่อเบนจะห้อยก่อนนะ
Okay.
เขียนชื่อครบทุกคนแล้วสี่คนนะครับ
ทีนี้
ห้อยแล้ว ห้อยแล้วก็ต้องมัดด้วย
ไม่ วันนี้จะนอนดึกกว่าได้วันพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน อ้าวรองเท้าอีกข้างอ่ะ
แม่ฝนก็ถ่ายอย่างเดียวเลยไม่พูดเลย
รองเท้าเราอีกข้างหัว รองเท้าอีกข้างหัวหายเลย แม่รองเท้าอีกข้าง ไปตามหา
โอเค